กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อค่ะ ช่วงนี้มีรายงานพิเศษนะคะ มหาสังฆนายกแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ ได้ย้อนรำลึกถึงความคุ้นเคยกับสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโน อดีตเจ้าอาวาสวัดสะเกตค่ะ ในเส้นทางศึกษาธรรมและการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เราไปติดตามจากรายงานของคุณพัชชานิลังโสค่ะ
ท่านพระมหาผ่องสมเลิกประธานองค์การพุทธศาสนสัมพันธ์แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเจ้าอาวาสวัดพระเจ้าองค์ตื้อนครหลวงเวียงจันทร์เทียบเท่าตำแหน่งพระสังฆราชซึ่งจะเจริญอายุวัฒนมงคล เก้าสิบเก้า ปีในวันที่ สิบ เมษายนนี้ให้สัมภาษณ์กับสถานีข่าว ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ถึงการเดินทางมาร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนอดีตประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราชและอดีตเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหารเป็นไปตามคำสัญญาที่มักจะสนทนากันเสมอว่าหากมีใครมรณภาพไปผู้ที่อยู่จะต้องมาร่วมพิธีหรือเผาศพซึ่งรวมถึงคำสัญญากับสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
พอเวลาหูจักกันมีอยู่ข้าวหนึ่งบอกกันพวกเข้าเนี่ยถ้าผู้ใดผู้หนึ่งตายก่อนผู้ยังอยู่ต้องไปเผากันไหน เออ รับปากกันคือสั่นไหน แก้สัญญากันไว้นะ เพราะว่าผู้ผู้ใดผู้หนึ่งตายก่อนผู้ยังมันต้องเผากันนะ ก็ตั้งใจว่าเขาสิให้หมูเผาเขาได้ พอดึงหมูผู้น้อยปะปะหนีจากเขาเขาเป็นผู้เผาคนน้อยตาย บ่มีนิมิต ได้หมด เลือกบ่ได้เลือกวันเวลาเลือกสถานที่บ่ได้ บ่มีนิมิตเกิดคือกันตายคือกัน
ความคุ้นเคยระหว่างท่านพระมหาผ่องกับสมเด็จเกี่ยวมีมาตั้งแต่เมื่อครั้งได้ศึกษาระดับปริญญาธรรมโดยต่างเป็นศิษย์ของท่านพุทธทาสภิกขุและเป็นพระนักเทศน์ที่เดินตามคำสอนในพระพุทธศาสนา
บางแนวก็ อุดมคติโน พุทธทาสปัญญานันทะ เกี่ยวมาใช้สำนักเกี่ยวเท่านี้ ดำเนินตามแบบพระบรมพุทธานุญาต พระบรมคู่ อโกเทนะสีเนโกทัง ต้องสละคนโกรธด้วยความโมโกรธ อาสาทุ่งสาธุนาชีเน่เอ ต้องชนะคนขี้ที่โดยการให้ อืม
สมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนมีบทบาทสำคัญเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศรวมทั้งการเดินทางไปสังเกตการณ์และศึกษาพระพุทธศาสนาในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้นำคณะสงฆ์เดินทางไปยังนครเวียงจันทร์โดยมีท่านพระมหาผ่องและพระเถระชั้นผู้ใหญ่ให้การต้อนรับ ท่านพระมหาผ่องยังคงจดจำคำถามที่เคยกล่าวกับสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนถึงความจำเป็นที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศซึ่งได้รับคำตอบเป็นปริศนาธรรมสั้นๆว่าคนไทยไปต่างประเทศเพื่อไปเคารพยกย่องชาวต่างชาติแต่พระไทยไปต่างประเทศเพื่อให้ชาวต่างชาติกราบไหว้ ณัฐพลทองพุทธถ่ายภาพ พัชชานิลังโส ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน